ครับ ก็ทักทายยามเช้าๆกันเนาะครับบรรยากาศยามเช้าครับวันนี้วันนี้ฝนไม่พรำครับ ลมโชยๆครับเป็นไงครับ บรรยากาศ หมู่บ้านวีระครับมีภูเขา เนาะมีขี้เมฆมีขี้หมอก นี่ครับ มันสำปะหลังก็มี อันนี้ครับ ชัยภูมิครับชัยภูมิเฮ้ยภูเขียว เนาะ นี่ครับลักษณะลำ เนาะ ถูกต้องตามหลักวิชาการหรือเปล่าเนาะผู้รู้ก็ ครับช่วยอธิบายหน่อยครับนี่ครับ พันธุ์ภูเขียว ครับภูเขียวอยู่ที่เฉียงเฉียงนะครับ ครับก็นั่งๆนอนๆอยู่ในบ้านก็เซ็งครับ เนาะแย่เลยไม่มีใครเปลี่ยน เลยออกมาเดินออกกำลังครับมาดู อ้อย ครับนี่ นี่อ้อยขามแรงชุดแรกครับ เนาะมันก็โตดีครับ แต่ก็นะที่ทำมานาน ก็ ตอนนี้ก็ได้เนาะประมาณ สองเมตรน่าจะได้ เนาะวัดแค่คอใบหางปลาทู มีอยู่หน่อยเดียวครับไม่ได้มีมากมาย ครับฝนครับฝนสาเหตุไม่ใช่แล้วฝนแรง ครับชุดนี้ชัยภูมิครับเนี่ย เฮ้ยภูเขียว ได้มาหกตันไงนี่เนี่ย ครับก็เลยปลูกว่า จะไว้ขยายพันธุ์นะครับอันนั้นไม่แน่ใจครับ ว่าขอนแก่นหรือตองหนึ่งครับอยู่คู่กันเนี่ยปลูกไว้อย่างละสักสี่ห้าไร่นะครับ ได้ไว้ประมาณสี่ห้าไร่ ครับทุกสิ่งทุกอย่างครับทำเกษตร เนาะถ้าฝนดีก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับ เนาะดีเกินมันก็จะไม่ดีเนาะเห็นพวกพวกลงกันมา ก็ท่วมน้ำขังครับ แต่แปลงนี้ไม่ขังครับแปลงนี้ที่โคกครับหมุนโต๊ะ นะครับปลูกไว้อ้อยฝนครับอ้อยฝน เนาะก็กะไว้ว่าจะขยายพันธุ์นั่นแหละ สลับกันเนาะก็คงจะต้องเปลี่ยนอาชีพมั่งแล้วครับ เนาะแต่คงต้องเป็นคนเอามันมั่งเอาข้าวโพดมั่ง เอาอ้อยมั่ง เพราะที่ผ่านมามันก็สอนครับเนาะว่าจะไปตั้งความหวังไว้กับพืชอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับ เนาะอาชีพเกษตรกรเรามัน มันหาความแน่นอนไม่ได้แล้ว นะครับอ้อยนี่มันมาเละเทะตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามานะครับกฎระเบียบต่างๆมันถูกเปลี่ยนไปหมด ครับชาวไร่ก็ทำลำบาก เนาะทำมาหากินยากขึ้น คือทุกอย่างโดนกฎโดนข้อบังคับ เนาะสีก็อาจจะมืดๆหน่อย เดี๋ยวปรับ ครับก็เลยเดินออกมาทัวร์ครับ เนี่ยครับถ้าถ้าสภาพปกติมันก็จะประมาณเนี้ยครับ เนาะตอนนี้ก็ได้ประมาณวาง วา วากว่า ครับที่แถวบ้านผมนี่จริงๆแล้วเป็น เป็นที่ที่ปลูกอ้อยได้ดีมากครับ ที่เคยทำมาเนาะ ครับเสมอสมัยผมทำชุดแรกเลยผมทำแปดสิบไร่ครับ เนาะ ใช้รถ แอล สองพัน น่ะชักล่องปลูกอะ ได้พันสองร้อยตันครับแปดสิบไร่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักกระสอบ ครับคนเฒ่าแก่แถวสุพรรณเขาเอาพันอ้อยมาส่งเขายังคุยแล้วก็บอก ดินแถวนี้ สับๆแล้วสับๆล้ำอ้อยแล้วใส่กระบุงหวานยังได้กินเลยว่างั้น พอเพราะดินดินเขตนี้ไม่แตกและแหงครับไม่ ไม่แตกและแหง เนาะแต่ก็ยังว่าแหล้วครับมนุษย์ก็เอาแต่ได้อะเนาะก็ ครับสามสิบปีผ่านไปมันก็เปลี่ยน นะครับก็ถ่ายให้เห็นที่งามๆนะครับ ไอ้ที่ตายๆก็มีเนี่ยเห็นไหมครับ เนาะถ้ามีแต่งามๆอย่างนี้รวยตายหาครับ เนาะสำคัญไอ้ชาติคนนะเนาะได้แล้วมันก็ไม่รู้จักพอครับ ไปหน้าตะพึดตะพือ สรุปแล้วพอเจอวิกฤตกันแล้วครับ เวลาขึ้นค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นมาเนาะเวลาลงนี่ ลูดเลยเนาะหมดเลยไอ้พนั้นนะไม่มี ถลอกปอกแปกหมด ครับ ที่หลังบ้านครับที่เดินออกมา ได้นะครับยาไม่ต้องกลัวครับปีนี้บ่อยแบบบุฟเฟ่ ฉีดมั่งไม่ฉีดซะมากไม่มีทุนครับพูดกันตรงๆเนาะเอาไว้กินครับ ฉีดเท่าที่จำเป็น ครับไปลงทุนมากก็ไม่มีจะกินเนาะคนก็จะตาย ทุกวันนี้ครับไส้เซยกิ่วมาแล้วครับ ครับปล่อยเลยครับยา ยาด็อกเตอร์ เนาะยาแพ็ค ที่เห็นตายนี่มาฉีดไว้ ครับเปลี่ยนแปลงกันไปเยอะครับพื้นที่สมัยก่อนพื้นที่แถวบ้านผมนี่หา หาพืชอื่นแทรกยากมากเนาะอ้อยล้วนๆครับ หลายหมื่นไร่เนาะครับเขตเนี้ย นะครับ แต่ที่เห็นก็พูดแซมๆเนี่ยไม่ใช่อะไรครับเนี่ยอ้อยผมปลูกปีกายนี่ครับเนี่ยนี่เป็นอ้อยปีหนึ่ง ปีสองต่อหนึ่งครับเนี่ยแต่ต้องไถทิ้งครับตรงเนี้ยมันตาย ครับหยอดข้าวโพด เนี่ยครับแล้วมันจะไปยังไงล่ะครับอ้อยถ้าทำปี สองปีไถนี่มันม้วนหางนะครับดูครับ เห็นไหมครับชายชายเขานะ ครับมีทั้งป่ามันป่ากระโพดของผมก็อยู่ข้างในนะก็มีครับ เนาะอาศัยว่าที่อยู่หลังบ้านครับเดิน เดินทัวร์ได้ ครับนี่ของเพื่อนบ้านเนี่ยครับเนี่ยนี่ก็ตายครับนี่นี่ก็อ้อยปลูกพร้อมกัน สรุปแล้วต้องหยอดข้าวโพด แล้วก็หว่านข้าวฟ่างครับเนี่ย เนาะครับก็เลย เดี๋ยวจะพาไปดูสระครับ นี่ก็อ้อยปลูกใหม่ครับเนี่ยปลูกคำแรงเนี่ยมันก็โตมั่งไม่โตมั่งกันเนาะนะครับก็ดู สารภาพเอา ครับเนี่ยเขาหว่านข้าวฟ่างไว้ครับ ของเพื่อนบ้านครับ หว่านได้สวยมาก ครับเนี่ยครับถ้าใครจะซื้อเครื่องหว่านข้าวฟ่าง เครื่องหว่านครับ ผมจะผมจะแนะนำให้ครับเนี่ยขึ้นขึ้นได้ แหลมมากเลยครับเนี่ย ครับเขาก็แนะนำผมมาอีกทีแต่ผมไม่ได้ซื้อเจ้านี้แล้วผมซื้อมาแล้วเขาถึงพูดให้ฟัง ครับ อยู่อยู่เขตตากฟ้านี่แหละครับ นะครับเนี่ย ขึ้นได้สวยงามมาก เนาะผ่าน อืมเป็นอ้อยครับ นี่ครับสระ เนาะมีน้ำอยู่เท่านั้นแหละครับเนี่ย ไม่รู้ว่า นะครับนกพิราบก็มี ธรรมดานี่มันจะเปี่ยมเลยครับในสระลูกนี้มันเป็นขุดไว้กลางห้วยเลยครับมันจะมีน้ำไหลครับเนี่ย โซนนี้จะเป็นโซน โซนห้วยเนาะน้ำไหลเนี่ยครับที่ผมเดินเนี่ย ถ้าน้ำมาหนักๆนี่ถึงหัวเข่าเลยครับเนี่ยถ้าที่สมัยก่อนนะครับที่เคยถึงปีมาพอฝนหลากน้ำหลากเนี่ย ที่ที่ผมเดินนี่ลงขายได้เลยครับเนี่ยมันเป็นห้วยครับ ใช้ป่าอ้อยไปเนี่ย ไหลมาจากภูเขานู่นนะครับ เนาะ เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดอย่างนี้เห็นไหมครับมีท่อด้วยเนี่ย นะครับไหลลง ครับยังหาน้ำใส่สระไม่ได้เลยครับเนี่ย ก็ถึงบอกว่าไอ้เรื่องใจแล้วมันสู้จังครับเรื่องทำอ้อยเนี่ย แต่มันติดตรงปัญหาตรงธรรมชาตินี่แหละครับมันไม่มีน้ำนี่ครับ เนาะต้นพง สูตร ที่ผมเคยเล่าไปนะครับเนี่ย ขนาดนั้นมันยังตายไม่จริงเลยครับท่านดูครับเห็นไหมครับ ยังมีแตก เนาะเนี่ยฉีดไว้สักเดือนสองเดือนแล้วมั้งเนี่ยไอ้ที่ผุก็ผุ ขนาดผมฉีดแบบอาบเลยนะเนี่ย เนาะใส่ประมาณสี่ร้อยกว่าซีซีเนาะ เศษๆนั่นแหละ มันทนชิบหายครับไม่ใช่ทนธรรมดาดูครับเนี่ยเราว่าตายมันยังแตกออกมาได้ครับ ครับเนาะก็ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูครับเนาะอากาศเย็นๆครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับดูอากาศ ไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยครับ นี่ครับก็ฟาง ครับหลานหลานเขาไปถอยมาครับเนี่ย เนาะเขาก็มาถามผมนี่เนี่ยผมก็แนะนำเขาไปอีกทีหนึ่ง เนาะเสียงว่าให้ขอให้จานมาเพียบเลยครับเนาะไม่ต้องซื้อ หวานได้ทุกชนิด ครับถ้าใครจะซื้อเครื่องหวานผมจะแนะนำให้เนาะถ้ารู้แล้วก็แล้วไปเนาะครับ นะครับอยู่แถวตากฟ้าแหละ เนาะแต่แต่ไม่ใช่ติดทาง ถนนมิตรภาพไงเขาเรียกอย่างนั้นเส้นทางหมายเลขหนึ่งไม่ไม่ไม่ใช่เนาะแยกไปทางไผ่สาลี นี่ครับขึ้นดีครับ ไม่เป็นกระจุกกระจุย ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ